สวัสดีครับ ผมนายพิรพัฒน์ นามวงศ์
สวัสดีครับ ผมนายชัยวงศ์ครับ
สวัสดีครับ ผมนายภูมิทวีครับ สวัสดีครับ ผมนายพลากรสมรครับ
สวัสดีครับ ผมนายกฤษณวัฒน์ ชัยบัวหารครับ
สวัสดีครับ ผมนายทัศนาทิน ภูมินิมิตครับ
สวัสดีครับ ผมนายชายชาญ ชัยชาติครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำทักษะตะกร้อมีสี่รูปแบบ แล้วมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยครับ
ก็โอเคนะครับ เริ่มกันด้วยที่ท่าแรกนะครับ เดาะข้างเท้าด้านในนะครับ ท่านี้เป็นภาพพื้นฐานท่าแรกเลยนะครับ ในการเดาะลูกตะกร้อนะครับ ก็จะเดาะอย่างนี้อย่างละข้างนะครับ เดาะขึ้นแล้วก็จับลูกไว้นะครับ พอเริ่มเดาะได้แล้ว ต่อไปนะครับ ให้เปลี่ยนจังหวะการเดาะลูกตะกร้อนะครับ ให้เปลี่ยนเป็นเดาะลูกตะกร้อซ้ายขวานะครับ เดาะขึ้นนับ 1 2 และจับลูกนะครับ เดาะไปเรื่อยๆนะครับ เดาะไปจนกว่าจะรู้สึกว่าเราเริ่มคล่องแล้ว เป็นการเดาะลูกตะกร้อเท้าด้านใน ให้เดาะข้างเดิมนะครับ แต่ว่าให้เดาะเป็น 2 จังหวะ นับ 1 2 แล้วก็ให้จับลูกตะกร้อนะครับ ครับผม ต่อไปนะครับ ท่าที่ 2 นะครับ เป็นการเดาะลูกตะกร้อเท้าด้านนอกนะครับ ก็จะให้เดาะ 1 จังหวะแบบนี้ แล้วก็จับลูกตะกร้อไว้นะครับ ก็จะเดาะแบบนี้ไปเรื่อยๆ สลับซ้ายขวาด้วยนะครับ โอเคครับ พอเริ่มเดาะลูกตะกร้อได้แล้วนะครับ ให้เดาะสองข้างนะครับ แต่ว่าเป็นการเดาะ 1 จังหวะ อย่างละ 1 จังหวะ คือซ้ายขวานะครับ นับ 1 2 เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เดาะลูกตะกร้อ แล้วก็จับขึ้นมานะครับ เดาะไปเรื่อยๆครับ <laughs> ต่อไปนะครับ เป็นท่าที่ 3 นะครับ ท่าที่ 3 ก็คือเดาะเข่านะครับ เดาะหัวเข่า หรือจะเป็นที่เรียกว่าหน้าขานั่นแหละครับ ตรงน่องขาเรานะครับ ให้เดาะ 1 จังหวะเหมือนกันนะครับ เดาะขึ้นแล้วก็จับหนึ่งครั้งนะครับ สลับซ้ายขวาเหมือนกันนะครับผม โอเคครับ ต่อไปเดาะหัวเข่าเหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นการเดาะซ้ายขวาเหมือนเมื่อตะกี้นะครับ เดาะไปเรื่อยๆ นะครับผม พอเรารู้สึกว่าเริ่มเดาะได้มากขึ้นนะครับ ก็ลองมาเดาะให้ได้มากที่สุดเท่าที่เดาะได้นะครับ <laughs> ล้มครับ ล้ม ล้ม โอเคครับ เอาใหม่ครับ เอาใหม่ ก็ให้เดาะนะครับ เดาะหนึ่ง สอง ให้ได้มากที่สุดนะครับ โอเคครับ ท่าต่อไปนะครับ ท่าที่สี่ โหม่งหัวนะครับ หรือเดาะตะกร้อที่หัวนะครับ จะเป็นการเดาะหนึ่งจังหวะ เหมือนทุกๆ ท่านะครับ เพราะว่าเป็นท่าพื้นฐานของนักตะกร้ออยู่แล้วนะครับ ก็การโหม่งหัวก็จะโหม่งทีละหนึ่งครั้ง และจับหนึ่งครั้งนะครับ โอเคครับ ต่อไปก็จะเพิ่มความเข้มข้นขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ก็คือโหม่งหัวสองครั้ง แล้วก็จับหนึ่งครั้งนะครับ เหมือนเดิม ก็จะโหม่งอย่างนี้ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ นะครับ